แมว แมวแมวนะครับ กูจิงเนี่ยกูจิง แมวไปโดนเราขณะอา แมวไปโดนเรา ในขณะที่เรากำลังละหมาด ละหมาดของเราเสียไหม อ่า อันนี้ก็เป็นไปได้เป็นคำถามใกล้ตัวเหมือนกัน อ่าเพราะ หลายบ้านก็มีแมวในบ้าน ซึ่งเขาถามว่าเรานี่กำลังละหมาด แมวก็เดินไปถูกเรา เขาถามว่าเสียละหมาดหรือเปล่า พี่น้องครับ แมวเดินเฉียด แมวไปถูกเรา จะถูกผ้าหรือถูกผิวหนังก็ตาม ละหมาดเราไม่เสีย แต่ถ้าเมีย มาถูกเราตอนละหมาดถูกผิวหนังไอ้นั้นเสีย เสียน้ำละหมาดพลอยเสียละหมาดไปด้วยเพราะละหมาดถ้าน้ำละหมาดเสียมันจะเสียโดยปริยาย เข้าใจนะ อ่าณขณะเราละหมาดนะเสียแล้วน้ำละหมาดละหมาดจะเสียโดยปริยาย แต่ถ้าแมวไม่เป็นไรแต่ถ้าเมียไม่ได้นะ อ่าแต่ถ้าเมียมาถูกผ้า ถูกเสื้อถูกหมวกถูกสระบาน ไม่เสีย แต่ถ้าถูกผิวหนัง เสียนะครับ อ่า ไอเราไม่ได้เจตนาเมียไม่ได้เจตนาถือของรีบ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  อ่าเดินเบียดเราไปถูกเฉยเลยตามใจและจะเจตนาไม่เจตนา ฮุกกมเสียนะครับ บางคนเข้าใจผิดเสียได้ยังไงเมียไม่ใช่นะยิส อ่าดูไปพูด มันไม่ได้เกี่ยวกับนะยิส การเสียน้ำละหมาดไม่ได้เกี่ยวกับนะยิส คุณมีน้ำละหมาดแต่คุณไม่ได้ละหมาดเดินเดินต๊อกต๊อกต๊อกไปเหยียบขี้จิ้งจกนะยิสไหมขี้จิ้งจก นะยิสแน่นอนแสดงว่าคุณต้องอาบน้ำละหมาดไหมอะไรกันนั้นไม่เกี่ยวเลยแค่ไปล้างหรอก ไม่ได้เสียน้ำละหมาด เลยสิ่งที่คุณขึ้นเสียงเถียงทะเลาะเวลาเขาพูดความจริงบ่งบอกถึงคุณนั่นแหละ ไม่มีอะไรในกอไผ่แค่เสียงดังเฉยๆเข้าใจนะ อ่าในอัลกุรอานบอกเอาลามัสตุมุนนิสา นั่นหลักฐานกันหรือเจ้ากระทบกับผู้หญิง ในอัลกุรอานมาอย่างนั้นนั่นแหละอิหม่ามชาฟีอีหมายถึงว่ากระทบอาเจนาบีผิวหนังของเขาโดยไม่มีอะไรรองรับ ทีทีนี้เรามัซฮับชาฟีอี เราก็ตามนี้แหละมัซฮับเราล่ะ เราไม่ใช่มัซฮับข้าวยำปนโจ๊กที่ เอามัซฮับนู้นมานิดนึง ดึงมัซฮับนั้นมาผสม โอนมัซฮับมามัสอะละมัซฮับนู้นเข้ามา เทียบเคียงอีกมัซฮับหนึ่ง ไอ้นั้น ข้าวยำปนโจ๊กโจ๊กปนเจโนนะ อ่านั่นมั่วหมดอ่ะนะ อ่านี่เราตอบในมัซฮับของเราอิหม่ามชาฟีอี อ่าเมื่อสามีภรรยา ถูกกระทบ ด้วยผิวหนังเสียน้ำละหมาดแน่นอน เมื่อเสียน้ำละหมาดในขณะละหมาดก็เสียละหมาดด้วย ก็เหมือนเรากำลังละหมาดภายลมปูดนั่นแหละ อ่า เมื่อนั้นละหมาดเสียแล้วละหมาดเราจะไม่เสีย ก็เสียโดยปริยาย เข้าใจนะครับเพราะมันปูดตอนที่กำลังละหมาดล่ะ แต่ถ้าปูดละหมาดเสร็จแล้วอาเสียเฉพาะน้ำละหมาดละหมาดไม่เสียเพราะมันเสร็จแล้ว เข้าใจนะ อ่าฉะนั้นเรียนให้ดีเรียนให้ชัด และเราคนอาวามก่อนที่เราจะโต้เพื่อนก่อนที่เราจะขึ้นเสียงเถียงทะเลาะนั่น คิดให้ดีว่าเขานั่นน่ะที่บอกนั่นน่ะกับเราเนี่ย เท่าเท่ากันไหมความรู้ความเข้าใจ ถ้าเราว่าเออไม่เท่าเราสู้ไม่ได้อย่าเถียงดีกว่าถามเขาดีกว่า เราจะได้ความรู้ อ่าถ้าเถียง เราไม่ได้ความรู้เพื่อนตอกหน้าหงายเปล่าๆแล้ว นี่คือความจริงนะครับ อ่า ฉะนั้นชัดเจนคำถามที่ท่านถามว่าแมวไปโดนเราขณะเราละหมาดเนี่ยเสียไหมไม่เสีย เว้นแต่ อ่ามีกรณีเสียก็มีนะ มาโดนเรา และเนี่ยขนของมาติดเราสามสามเส้นขึ้นไป ไอ้นั่นเสียเลย ถามว่าทำไมล่ะ เมื่อกี้ว่าไม่เสียล่ะอ่าไม่เสียถ้าขนไม่หลุดติดเรา แต่ถ้ามันหลุดมันก็จะไม่ติดเราก็ไม่เสีย แต่ถ้าหลุดติดเราเสียนะครับ ถ้าหนึ่งไม่เป็นไรมาอัฟสองมาอัฟถ้าสามไม่มาอัฟแล้ว เท่ากับเรากำลังแบกนาจิสทันที เมื่อถึงเวลานี้นั่นแหละเสีย เข้าใจนะ แต่โดยทั่วไปถ้าแมวเดินเฉียดไม่ทันติดหรอก อ่าแต่นี่สมมุติว่าติด ก็แสดงว่าเสีย แต่ถ้าไม่รู้ติดไม่ติด หลุดไม่หลุดละหมาดต่อไป อ่าละหมาดต่อไป เพราะว่าในกฎกอวาเอตกอไอดออุซูลุลฟิกเนี่ยอิซาชัก ชักกะบัยอัมรอยนีเนี่ยอ่าอ่าอิซาชักอัมรอยนี อ่าบัยนะอัมรอยนี ฟัลยะตะมัสซักบิลอัสลี อ่าเมื่อเราสงสัยระหว่างสองกรณีให้เรายึดอาศัยเดิมของมัน คืออาศัยเดิมของเราไม่มีไม่มีขนแมวล่ะ ใช่ไหมล่ะ เมื่อไม่มีขนแมวเราสงสัยมันมาเฉียดเราเอ๊ะมันติดไม่ติดอาศัยมีหรือเปล่าล่ะขนแมวไม่มีไม่มีก็ถือว่าไม่มี เหมือนกันเราสงสัยน้ำละหมาดของเราหมดหรือยัง หลังละหมาดมักริบ ก่อนละหมาดมักริบเราเอาแล้วน้ำละหมาด ละหมาดไปละหมาด เสร็จสรรพเรียบร้อยก็นั่งมานั่งหน้าสุเราคุยกับเพื่อนนู่นนี่นะสักพักเขาอาซาน อิชา เราก็สงสัยขึ้นมาเอ๊ะ น้ำละหมาดหมดหรือยังไม่รู้อ่า ทีนี้เมื่อเราสงสัยหมดไม่หมดหมดไม่หมด เดิมเดิมมีหรือเปล่าล่ะ มีอ่ะมีก็ถือว่าถือว่ามี เข้าใจนะครับ อ่านั่นความหมายของอุซูลุลฟิกห์ว่าถ้าเราสงสัยระหว่างสองเรื่องให้เรายึดอัสซาลของมันนั่นคือกออิดะห์นะครับ